ชมครับ ผมจะมาเล่นเกมแบบ ASMR นะครับวันนี้ โอเคครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในแมปที่ชื่อว่า อาเซียครับท่านผู้ชม เราจะมาหนีครูบอดี้กันท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย กดดิ โอเคครับ รอครับ รอเวลาครับ รอเวลานับครับ โอเคครับ ผมกระโดดออบบี้รอครับ อ๋อ อ๋อ นี่ไงเราเป็นบาวดี้ แล้วทำไมเราเป็นบาวดี้แบบนี้ครับเนี่ย ไม่รู้สิครับ ทำไมบาวดี้มันแบบตัวมันแบบอ้วนจังเลยครับ ก็เพราะน่าจะเป็นที่เราปรับที่ตัวเราอ้วนนะครับนะ มันน่าจะเป็นตามอวตาร มันน่าจะเป็นตามบอดี้เรานะครับนะ อะไรเนี่ย สรุปเราจะมาหนีคุณครูบาวดี้หรือเราจะมาโรลเพลย์เป็นครูบาวดี้ครับ อันนี้คุณครูชูนิ้วกลางครับท่านผู้ชม ไอตัวนี้มัน ไอตัวนี้คุณครู เป็นแบบเกาะ อะไรสักอย่างนะท่านผู้ชม อะไรเพื่อน อะไร อะไรเพื่อน อะไร เฮ้ย คน เอ้ย นั่นมันคนนี่หว่า ท่านผู้ชม โอ๊ย มันมา มันอยู่ไหนท่านผู้ชม มันอยู่ไหน เราจะไปตามตีมันนะท่านผู้ชม มันไม่ทำการบ้าน มันไม่ส่งครู ไอ้พวกเด็กเปรต มานี่ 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 มีแฟนอาร์ตเต็มเลย อุ้ย อุ้ย มีคน อุ้ย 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 มันปล่อยหมึก มันปล่อยหมึก โอ้ย เฮ้ย ปล่อยหมึก ปล่อยหมึก อุ้ย แสบตามาก แสบตา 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 โอเค มานี่ โอ้ ไปเลย ไปเลย คุณครูชูนิ้วกลาง ไปเลย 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 เฮ้ย มันฉีดสเปรย์ อุ้ย มันโดนอีกแล้ว ภารกิจเราคือวันนี้ถ้าเราฆ่าคนได้คือเราจะแบบ เราพอใจมาก มานี่เพื่อน มานี่ อย่าไปเลย ไปเลย ไป อย่าไปเลย อย่าไปเลย อย่าไป อย่าไป หนีคุณครูบอดี้คนนี้ไม่ได้หรอก เออ นั่น เอา มันหลบได้ ตูนมัน เอา โดนอีกแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ตายแฮะ <laughs> ตายไปซะ กระจอก กระจอก ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว เออ เหลือคนหนึ่ง เหลือคนหนึ่ง ขออีกคน มานี่ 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 เพื่อน มานี่ หาหนีไปไหนไม่ได้ กระสับปะปะปะ กระ นี่อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย โอเคนะ คลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จสิ้น สำเร็จแล้วนะ ผมฆ่าคนที่สองคนก็ถือว่า เออ สองคนนั่นแหละ ก็ถือว่าภูมิใจนะ บ๊ายบายนะผู้ชมนะ ภารกิจในการทำ ASMR นี่ก็เสร็จไปเหมือนกันท่านผู้ชมนะ โอเค ไปแล้ว ชาเลนจ์วันนี้จบแล้ว บ๊ายบาย